แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต สาม เงื่อนไขต้องรู้ก่อนรับเงินเยียวยาสำหรับประกันตน สำหรับประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา สี่สิบ นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้เปิด สาม เงื่อนไขนะคะสำหรับ สำหรับที่ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนของประกันสังคม สามมาตราก็คือ สามสิบสาม 39 สี่สิบ ต้องรู้และทำตามจึงจะได้รับเงินเยียวยากรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยในการล็อกดาวน์ครั้งล่าสุดนะคะ หลังจากครม.มีมติเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ในกลุ่ม เก้า อาชีพที่กำหนดนะคะ ล่าสุด เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมโดยลดาแซ่ลี้รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ออกมาไลฟ์อธิบายและตอบคำถามประเด็นที่ประชาชนสงสัย ไปกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ จ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ต้องผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นสำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินเยียวยาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม 39 หรือ สี่สิบ ต่างต้องรับเงินผ่านช่องทางเดียวกันคือพร้อมเพย์นะคะ โดย สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบแล้วไม่ต้องมายื่นเอกสารเพิ่มเติมเพราะรัฐ โดยประกันสังคมมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำมีอย่างเดียวคือต้องเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้น ห้ามผูกบัญชีกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรอรับเงินเยียวยาตามสิทธิ์นะคะ สอง อาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เท่านั้น ลดาแซ่ลี้ผู้อำนวยการสำนักงานสิทธิประโยชน์และรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมให้ข้อมูลว่าผู้ประกันตนรายเก่าที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา สี่สิบ อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนประกาศมาตรการวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ หากมีคุณสมบัติครบตามที่มาตรการกำหนดจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่หรือไปที่สำนักงานประกันสังคม เพียงแค่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน แต่สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ยังไม่ได้อยู่ในสังกัดประกันสังคมมาตราใดเลย จะต้องสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายใน สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาซึ่งสามารถสมัครได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา บิ๊กซี ธกส เครือข่ายประกันสังคม หรือเข้าไปสมัครที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยใช้หลักฐานแค่บัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ สาม ประกันสังคมทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดหรือคิดว่าผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมจะได้รับเงินเยียวยารอบนี้ทั้งหมด แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้น จากการจ่ายเงินเยียวยานี้มีเงื่อนไขที่กำหนดไว้ว่าผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย นั่นคือองค์กรที่ทำงานอยู่ไม่สามารถดำเนินการได้ในช่วงล็อกดาวน์ รวมถึงกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ประกอบอาชีพอยู่ในเกณฑ์ เก้า กลุ่มอาชีพ ที่อยู่ใน สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเท่านั้น จึงจะได้รับเงินเยียวยานะคะ